สวัสดีครับ แหมไม่รู้ว่าเสียงจะได้ยินชัดหรือเปล่า วันนี้ผมจะอยู่ที่ กองร้อยผมเองนะครับ กองร้อยบริการ อย่างที่บอกก็คือผมเป็น จะบอกว่าไงดี เราเป็น ทหารรบพิเศษที่จัดสวนได้นิดหน่อยนะวันนี้ก็จะมาคุยกันสักนิดนึงนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ การจัดสวนและการปลูกต้นไม้ต่างๆนะครับ มีปัญหาอะไรหรือว่ามีอะไรสงสัยก็เข้ามาสอบถามกันได้เลยนะฮะ เข้ามาสอบถามกันได้ เข้ามาทักสอบถามกันในช่องทางนี้แหละครับ ช่องทาง YouTube นะครับ YouTube ของผมก็ MmLD Go นะครับ MmLD ก็คือย่อมาจาก ไม้เมืองลบ Landscape and Design นะครับ อันนี้ก็จะเป็น เป็นที่ให้จำง่ายนิดนึงเนาะ นี่ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินสวยงาม นะฮะดูวิวตรงนี้หน่อยนะครับ ดูวิวตรงนี้หน่อย ไม่รู้ว่าเสียงชัดหรือเปล่านะ เดี๋ยวลองดูอีกทีนะครับ ผมพอดีวันนี้เพิ่งกลับมานะเพิ่งกลับมาจากเก็บหน้างานให้ลูกค้านะครับ ก็ บางทีเนี่ยก็อยากให้มาเข้ามาสอบถามกันนะครับ ก็เป็นครีเอเตอร์มือใหม่เนาะ ก็จะต้องมานั่งคอยบอกแสดงตัวตนนิดนึงนะครับ แสดงตัวตนนิดนึงว่า ผมทำเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับ อย่างที่บอกก็คือเราเป็นทหารรบพิเศษที่จัดสวนได้นิดหน่อย นะครับ พื้นที่ที่เป็น บริเวณกองร้อยบริการนะครับ เดี๋ยวจะสลับกล้องได้ไหมนี่ ไม่ได้ด้วยนี่ นี่อันนี้ก็คือที่อยู่ของผมเองนะครับ ตัวหนังสือมันจะกลับด้านหน่อยนะครับ กองร้อยบริการกองบริการศูนย์สงครามพิเศษ นะตรงนี้ก็ ก็จะมาบอกกล่าวมาคุยกันนะครับว่าการจัดสวนเป็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับใน อี พี นี้ก็ คิดว่าน่าจะเป็น อี พี ที่สองแล้วก็เดี๋ยวมาคุยกันหน่อย นะครับว่าเราทำอะไรบ้าง ภาพเสียงชัดเจนก็บอกได้นะครับ ยังไงก็ก่อนจะเข้าไปรับชมเนื้อหาของ ในช่องของเรานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด ซับสไครบ์ ใส่กระดิ่งกันด้วยนะครับ ก็ เดี๋ยวก็มารับชมเนื้อหาสาระดีๆกันนะครับ อันนี้ก็เรียวๆเลยแบบเรียวๆเลยได้ยินเสียง ในค่ายผมมันค่อนข้างเงียบนิดนึงนะครับศูนย์สงครามพิเศษก็อยู่จังหวัดลพบุรีนะครับ ผมก็รับราชการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า แล้ว ส่วนในเรื่องของการ จัดสวนเนี่ย ผมเปิดบริษัทนะครับ จดทะเบียนจัดตั้งบริษัทขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ หกสี่ หกห้า สิ หกห้า นะครับ แต่ว่าเราประกอบกิจการนี้เราทำมาตั้งแต่รุ่นพ่อแล้วครับ รุ่นของคุณพ่อผมก็ทำมาตั้งแต่ตอนช่วง ถ้าหนุ่มๆนะครับ เราเกิดมาแล้วก็ได้มา เขาเรียกว่าอะไรอะ ซึมซับนะครับบรรยากาศสมัยเด็กๆนี่เราเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ เด็กๆสมัยก่อนนะยุคเก้าสิบก็จะเวลาตื่นเช้ามาเนี่ยก็จะมานั่งรอดูช่องเก้าการ์ตูนกันเนาะแต่ของผมไม่มีอารมณ์แบบนั้นนะครับผมผมจะเป็นเนี่ยเสียงกระดิ่งเนี่ยเสียงกระดิ่ง ไม่ใช่กระดิ่งครับเป็นระฆังที่เขาตีบอกเวลาในค่ายทหารกัน นะถ้าใครเคยอยู่ในค่ายทหารเนี่ยก็ ลองกดหนึ่งลองกดแสดงความคิดเห็นมากันหน่อยนะใครเคยอยู่ในค่ายทหารและเคยฟังเสียงแบบนี้นะครับก็จะอารมณ์ประมาณนี้แหละ ต่อกันเรื่องของ ในส่วนของที่ผม ได้ ซึมซับนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกต้นไม้จัดสวนเพราะว่าเราอย่างเด็กๆเนี่ยจะมานั่งดูช่องเก้าการ์ตูนเนาะตอนเด็กๆแต่ผมไม่มีอารมณ์แบบนั้นหรอกผมจะเป็นพวกประมาณ ว่า เรา เป็นพวกที่ ตื่นเช้ามาเนี่ยพ่อเอาแล้ว จีเด้ยมาช่วยพ่อหน่อยทำอะไรรู้ไหมครับ เปลี่ยนกระถางต้นไม้ฮะเนี่ยพ่อพ่อผมปลูกฝังนะครับท่านปลูกฝังมานะครับให้เราอยู่กับต้นไม้มาตั้งแต่เด็กนะครับแปดเก้าขวบ นะครับก็เราทำแบบนั้นมาตั้งแต่เด็กแล้ว ก็เดี๋ยว มันก็เลยได้ซึมซับจากตรงนั้นมานะครับเราก็เห็นพ่อทำมาตั้งแต่เด็กๆนะครับไปช่วยพ่อมั่งอะไรมั่ง นะครับ ก็เลย เอ่อเราก็มีความซึมซับในด้านนั้นมาตั้งแต่เด็กๆเล็กๆแหละมันก็เลย เป็นความผูกพันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการ ตกแต่งจัดสวนจัดต้นไม้เหมือนกับว่า เราก็พอมีพื้นนะครับพอมีพื้นในการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พอมีพื้นเกี่ยวกับการ มองต้นไม้เป็นรู้เหลี่ยมของต้นไม้นะครับต้นไม้เนี่ยบางคนอาจจะไม่รู้นะมันมีเหลี่ยมมีมุมของเขาอยู่นะมันมีเหลี่ยมมีมุมมีหน้า มีหน้าของต้นไม้อันนี้เดี๋ยวจะมาบอกอีกทีเดี๋ยวไว้ทำอีกคลิปหนึ่งแล้วจะมาบอกกันอีกทีหนึ่งเนาะ วันนี้ก็เอาสั้นๆก่อนนะครับก็คือ แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยผมก็ จบศิลปะมานะครับเราจบศิลปะมาแล้วเราก็ ค่อนข้างที่จะอินดี้นิดนึงนะครับไม่คิดว่าจะเข้ามาเป็นทหารหรอก แต่พอจบมาแล้วเนี่ยด้วยความที่ผมเป็นคนเรียนศิลปะที่ผมเขียนภาพไม่เก่งนะครับผมจะเขียนภาพผมเรียนจิตรกรรมก็จริงแต่ว่าผมจะชอบไปออกแนวเขียนรูปต้นไม้ รูปวิวทิวทัศน์อะไรซะมากกว่าผมเขียน portrait ไม่ได้นะครับพวกภาพหน้าคนเนี่ยจะเป็นอะไรที่เป็นจุดตายของผมเลยจุดสลบเลยผมทำไม่เป็นจริงๆนะครับเราก็ มันก็เลยกลายเป็นว่าอ่ะเห็นไหมมันมีความผูกพันเกี่ยวกับเรื่องของ อ่าการ อ่า มองภาพมองวิวทิวทัศน์มองอะไรแบบเนี้ยมันก็เลยทำให้เรา มี <laughs> มีการมองจัดองค์ประกอบภาพอะไรต่างๆมันทำได้ไงมันก็เลยกลายเป็นว่าเราอ่า มีเหลี่ยมมีมุมในการมองต้นไม้มากกว่าชาวบ้านเขานะครับ รู้เหลี่ยมว่าตรงไหนสวยตรงอะไรงามอะไรเงี้ย พอเข้ามาเป็นทหารปุ๊บ ก็ได้รับหน้าที่เกี่ยวกับการดูแลตกแต่งนะครับ สถานที่นะครับ อารองรับการ มา เยือนมาเยี่ยมเยือนของ แขก อของหน่วยต่างๆนะครับ หรือว่าจัดงานพิธีอะไรต่างๆเขาก็ใช้เรานะครับ เพราะเขารู้ว่าเราเป็นทางด้านนี้เนาะเขาก็เลยใช้เราให้ให้ทำเกี่ยวกับเรื่องทางด้านนี้ ส่วน เรื่องของการจัดสวนเนี่ยเพิ่งมาเริ่มจัดจริงๆจังๆนะครับ จริงๆอะพ่ออย่างที่บอกคือเราซึมซับจากพ่อมาตั้งแต่เด็กแล้ว แต่ว่าเพิ่งมาเป็นอาชีพที่สองอย่างจริงจังเนี่ยเมื่อประมาณ สิบปีได้แล้วนะฮะสิบปีก็คือถือว่ามีประสบการณ์นิดนึงแต่ว่าเราเพิ่งจดทะเบียนจัดตั้งบริษัทไปเมื่อปีหกห้าอย่างที่บอกนะครับ หกห้าหกหกอย่างที่บอกเนี่ย ก็ นะครับถ้าใครสนใจนะครับที่จะอยากจะ มีสวนสวยๆนะครับผมก็รับผิดชอบนะครับในพื้นที่ก็ลพบุรีสิงห์บุรีอ่างทองชัยนาทนะครับ ลพบุรีสิงห์บุรีอ่างทองชัยนาทสระบุรีอยุธยานะครับกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลนะครับตรงนี้เนี่ยสำหรับ ทุกทุกท่านที่อยากมีสวนสวยๆก็สามารถที่จะเข้าไป ดูไปเยี่ยมชมนะครับใน เพจของผมได้ผมจะตั้ง Facebook Fanpage ขึ้นมานะครับชื่อว่าไม้เมืองลบ Landscape and Design นะครับไม้เมืองลบ Landscape and Design นะครับก็สามารถที่จะเข้าไปกดถูกใจไปกดติดตามผลงานกันก่อนได้นะครับช่วงนี้ก็กำลังหางานเลยตอนนี้ <laughs> หางานเลยเพราะว่าอย่างที่รู้ๆกันเนาะ เป็นทหารเงินเดือนก็ นะ <laughs> อย่างที่บอกครับมันก็ไม่ค่อยจะพอใช้เท่าไหร่นะ <laughs> แล้วก็ภาระเราก็ค่อนข้างเยอะด้วย อ่ะเดี๋ยวมาคุยกันสั้นๆตรงนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมาว่ากันต่อ อี พี หน้าเดี๋ยวผมจะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับความรู้นะครับในการจัดสวนต่างๆเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้อะไรต่างๆเนี่ยใครที่อยากจะ มี สร้างความรู้หรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้ต้นไม้นี้ดียังไงต้นไม้นี้ดีไหมปลูกตรงนี้ดีไหมปลูกตรงนั้นได้ไหมก็สามารถที่จะพิมพ์เข้ามานะครับในช่องคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปกดตอบให้ทุกคอมเมนต์นะฮะก็ยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับวันสำหรับวันนี้นะครับก็ ลาไปด้วยบรรยากาศ ยามเย็นแบบนี้นะฮะ นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ยามเย็นๆแบบนี้เลยนี่นี่นี่ ตรงนี้จะเป็นลานฮอลืมบอกไปเป็นลานฮอของหน่วยนะครับแขกบ้านแขกเมืองเวลาจะมาเนี่ยก็มาลงฮอตรงนี้นะครับ มาลงฮอตรงด้านนี้ นั่นคือกองร้อยผม นะครับที่ผมอยู่นะครับ ก็ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะกันนะครับแล้วถ้าเกิด มีปัญหานะครับสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกต้นไม้การจัดสวนต่างๆผมยินดีให้คำแนะนำทุกเรื่องนะครับยังไงก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ